อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง
พวกมันจะยึดหาดในพริบตาถ้าเราไม่ยิงต้านไว้
ร้อยมันขึ้นมาให้หมดซะก่อน เอาละตอนนี้ ยิงได้
ยิงได้ ยิงได้ ยิงได้
เร็วเข้า เอามาให้ฉัน ยิง
ยิงได้ ยิงเข้าไป
ยิง รถยิงพวกมันให้หมด
ปืนของหน่วยคิตาถูกทำลายจน
ระวังเถอะระวัง
เอากระสุนมาอีกเอามา
ออซามา งั้นดี
มัวบื้ออะไรวะยิงแทนมันสิ
หัวหน้าปืนกลพังแล้วครับ
ก็ใช้ปืนยาวสิ
ได้ครับ
เฮ้ยระวังหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ไว้ใจไม่ได้เลยไปรายงานผู้พันทาคาชิว่าเราต้องการคนเพิ่ม
ครับ
เร็วเข้า
ครับ ท่านนายพลผู้พันอาราชิขอกำลังเสริมครับ
เราไม่มีกำลังเพิ่มแล้ว ปล่อยเขาหยุดยิง
ครับ
ยิงมันยิงมัน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ส่งปืนมา คุ้มกันด้วย
ท่านนายพลครับ เรากำลังจะสูญเสียสุริบาชิ ขอให้ท่าน